ค่ะ
เบื้องหลังสนุกเบื้องหน้าก็สนุกมากนะคะ ติดตามให้ได้คืนนี้สุดรักแซบอีหลีหนึ่งทุ่มตรงค่ะ วันนี้วันบันเทิงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเดียครับ ขอบคุณวันบันเทิงนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรากลับมาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์บานปลายหลังจากยุติการชุมนุมเมื่อคืนนี้ รู้สึกว่ามีเปรี้ยงปร้างกันด้วย ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งยิง อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าฝ่ายเดียวกันนั่นแหละยิงกันเองตกลงใครยิงใครกันแน่ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันครับ
โครงการเปิดแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมกับบ้านศิลปินแห่งชาติ ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนาแม่ครูบัวเรียวรัตนมณีพรจังหวัดเชียงราย เปิดโอกาสให้นักเรียนและนักศึกษาโรงเรียนบ้านแซววิทยาคม โรงเรียนวัดถ้ำปลาวิทยาคม โรงเรียนห้วยสักวิทยาคม และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนาเพื่ออนุรักษ์สืบสานและถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมให้ดำรงสืบไป
วันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามฐานก็คือฟ้อนเสาไหม ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเจิม
โครงการเปิดแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมกับบ้านศิลปินแห่งชาติสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วยเวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนเนี่ย
โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำสะอาดขาวสว่างสดใสหอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
ว้าวเลิศแต่งหน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่ พอสเอ็ด Miracle มีไฮยาคอลลาเจนผิวดูตึงดูเด้งดูเปล่งปลั่ง
อัลบั้มแรกเลยนะโหไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
พอสเอ็ด Miracle
กิจกรรมไหนก็มั่นใจว่าผมพริ้วหอมตลอดวัน พอหมดวัน ผมก็เหม็น ตองนี้ Sunsilk Natural Perfume Blossom ใหม่พร้อมกลิ่นหอมจากสารสกัด rose water และ mixed berry ผมหอมนานตลอดวันจากธรรมชาติ
เนสกาแฟลาเต้และเนสกาแฟอเมริกาโน่ชงง่าย หอม อร่อย เย็นสดชื่น
ร้อนอยากกินบ้างอ่ะ
เนสกาแฟอเมริกาโน่และเนสกาแฟลาเต้หอม อร่อย เย็นสดชื่น
จะเคลียร์เมคอัพได้สะอาดแค่พรีมเนอร์บูเจลกับมือก็พอ ใช้ขณะมือและหน้าแห้ง ช่วยลบเมคอัพได้ล้ำลึกพร้อม ceramide และสารสกัดอะโลเวราแต่งจัดแค่ไหนก็ลบได้อยู่มือพรีมเนอร์บุ Natural Cleansing Gel
ใครว่ากีฬาจำกัดอยู่แค่ในสนาม ขอแค่มีทีมที่ก้าวไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าที่ไหนก็เปลี่ยนเป็นสนามได้ ไมโล กีฬาคือครูชีวิต
เวลาคนบอกว่าเราควรทำตัวให้สมวัย แม่เลือกที่จะยิ้ม
พอมีใครถามพิการแล้วจะทำประโยชน์อะไรได้ แต่เราก็ยังยิ้ม
หลายคนคอมเมนต์ว่าเราเป็นแม่พิมพ์ที่ดีไม่ได้หรอก เราเลือกที่จะยิ้มต่อ เพราะถ้าเรายังยิ้มได้ แม้ต้องเจออคติ
หรือความท้าทายในชีวิต
เราก็เข้มแข็งพอที่จะไปต่อและทำสิ่งที่เชื่อได้
ถ้าคิดว่าฝ้าแดดสะสมไม่มีวันจาง ใช้นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ เป็นเวลา สี่ สัปดาห์ ช่วยลดเลือนฝ้าแดดสะสมได้ นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ ที่วัตสันเท่านั้น
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้านมาใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
ดูดี perfect แบบเนี้ย แต่ดันแอบมีรังแค
Head and Shoulders ประสิทธิภาพ ห้า เท่า สยบรังแคและความคัน ช่วยลดรังแคและความคัน แม้ใช้เพียงหนึ่งครั้ง ล่าขาดจากรังแคและความคัน มั่นใจได้ตลอดเวลา Perfect เลยล่ะ Head and Shoulders
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่ วาสลีน ยู วี Lightening Plus พร้อมสูตรใหม่กลูตาโกลให้ผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับในเจ็ดวัน พิเศษ แพ็คคู่สุดคุ้มที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
จากโสมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีแฟงโต ยาเทียผีแฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีแฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
คาเฟ่อเมซอนทุกแก้วที่คุณดื่ม คือโอกาสให้พวกเขาได้เรียนหนังสือ ให้พวกเขามีอาชีพที่ยั่งยืน
ขอบคุณที่ให้โอกาส
ขอบคุณค่ะ
สร้างโอกาสสร้างชีวิตที่ดี คาเฟ่อเมซอน
ริ้วรอยจัดการยาก ทำยังไงก็ไม่หาย Pro X by Olay ช่วยลดเลือนริ้วรอยร่องลึก ผิวดูนุ่มเด้งตั้งแต่วันแรกที่ใช้ แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญกว่า หนึ่งพัน คน Pro X by Olay
เพื่ออนาคตที่ดี คุณเลือก เลือกที่ชอบ เลือกสร้างโอกาส เพื่ออนาคตเลือกมหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยาเพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ขอแนะนำสูตรผสมมะขามป้อมบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
บอกแล้วไงไออาปาเช่
ใช้นาให้แม่ ใช้หนี้ให้พอ เก็บเงินไว้น้อย ตั้งตัวให้ได้ อยากให้ที่บ้าน ทุกคนสบาย จะเหนื่อยยังไงท่องจำเอาไว้ยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็ดี
ปัจจุบันเปิดร้านอาหารอิตาเลียนอยู่
เป็นพิซซ่าเตาถ่านค่ะพี่แฟรงค์
พิซซ่าเตาถ่านนะขายราคายังไง
ค่ะ ของหนูราคาไม่แพงค่ะเป็นกันเองยี่สิบบาท
ฮะ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
คุณภาพที่ไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
พาท่านผู้ชมไปที่อาร์เจนตินาหน่อยนะคะเพราะว่าประกาศไว้อาลัยสามวันค่ะสำหรับนักฟุตบอล